น้อยมัดรวมนะครับผม เลขเด่นนะครับผม สามเลขเจ็ดนะครับ ฟันสามนะครับผมตัวเจาะ
ไหนไหนไม่เอานะ
สามเจ็ด สามสี่ สามห้า สามแปด เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดแปด สี่ห้า สี่แปด ห้าแปด เลขสามตัว สามเจ็ดสี่ สามเจ็ดห้า สามเจ็ดแปดนะครับ
อย่าเล่นอย่าเล่น
หวยลาวพัฒนานะครับงวดที่แล้วนะครับก็เข้าเลขกันหนึ่งหกนะครับ หวยลาวพัฒนานะครับงวดนี้นะครับผม เลขเด่นนะครับ สี่และเจ็ดนะครับผม ฟันสี่นะครับ ตัวเจาะนะครับผม สี่เจ็ด สี่ห้า สี่หก สี่หนึ่ง เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดหนึ่ง ห้าหก ห้าหนึ่ง หกหนึ่งนะครับ เลขสามตัวนะครับ สี่เจ็ดห้า สี่เจ็ดหก สี่ เจ็ดหนึ่งนะครับ ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับเฮงๆรวยๆนะครับ